วันที่ สี่ สิงหาคมนี้เตรียมตัวเลยนะคะ ใครที่ชีวิตติดขัดนะคะ หาเงินมาได้ไม่พอใช้ ชีวิตมีแต่เรื่องอะไรที่ไม่ดีนะคะ มีแต่ปัญหามารุมเร้า ให้ทำแบบนี้เลยค่ะ เพราะวันที่ สี่ สิงหาตรงกับวันฟ้าอภัยนะคะ บอกเลยว่านับเป็นวันมหามงคลตามตำราจีนค่ะ เป็นวันฤกษ์ดีสำหรับการไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ขอขมากับฟ้าในสิ่งที่เราได้กระทำผิดโดยไม่เจตนานะคะ หรือการรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ หรือการล่วงเกินฟ้าดินค่ะ เคยบนบานศาลกล่าวแล้วจำไม่ได้ให้ไม่ได้ไปแก้นะคะ อาจจะทำให้มีอุปสรรคในชีวิตนะคะทำให้ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ติดติดขัดขัดตลอดเลยค่ะ มีประสบปัญหามามากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สามารถใช้โอกาสนี้ทำสิ่งต่อไปนี้ได้นะคะ คือการจุดธูปกลางแจ้งนะคะ สามสิบหก ดอกนะคะ ทุกคนแล้วสวดคาถากัลปสูตรนะคะ หรือว่าจุดเทียนแดงหรือเทียนสืบชะตาก็ได้ค่ะ หรือนะคะให้เตรียมธูปดำเทียนดำค่ะ เอาไปเผานะคะ แล้วปักไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ทุกคนสามารถทำได้เลยตอนกลางคืนก็ทำได้นะคะ เป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วภายในบ้านนะคะ ให้เตรียมผลไม้ค่ะ เตรียมส้มเตรียมไข่ กี่ฟองกี่ลูกก็ได้นะคะ ให้มีไว้ในบ้านห้ามขาดเลยค่ะ แล้ววันที่สี่นะคะ บ้านโคตรรวยเราจะ